สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Blade and Soul สอง นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการในเวอร์ชันเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มีแค่เวอร์ชันภาษาเกาหลีเท่านั้นเองนะครับยังไม่มีเวอร์ชัน global หรือว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะครับตัวเกมนะครับเป็นในส่วนของตัว Open World เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะการเดินตาม quest นะครับตัวละครภายในเกมนี้สามารถใช้อาวุธหลากหลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอาวุธเป็นธนูหรืออาวุธอื่นๆนะครับมันไม่มีอาวุธแบบตายตัวนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกราฟิกที่เราเห็นในส่วนของโทรศัพท์นั่นเองนะครับนะก็จริงๆการเล่นก็เดิน quest ด้านขวาบนนะครับมีในส่วนของการวิ่งเร็วนะครับวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับตัวเกมมันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่ใน พี ซี นะครับที่รันผ่าน Emulator ของทางค่ายเกมนะครับและเวอร์ชันมือถือที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวปิดในส่วนของตัวระบบสั่นดีกว่าโอเคนี่ครับดูกราฟิกเนาะคือเกมนี้มันเป็น Open World Auto Quest อยู่แล้วนะครับนะอืมคือต้องบอกกันอย่างนี้นะครับคือเกมมือถือ Open World เอ็ม เอ็ม โอ ในมือถือสมัยใหม่นะครับในยุคนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะมีในส่วนของระบบ auto เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นเกมตลาดที่ขายดีเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่ยุคกี่สมัยอะไรแบบนี้นะครับนะก็มีเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับอืมดูครับกราฟิกถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่อง cutscene ในช่วงแรกๆนะครับคือตอนที่เราเลือกตัวละครครั้งแรกครับมันจะมีในส่วนของพวกเผ่าต่างๆให้เราเลือกนะเกมนี้นะครับมันไม่ได้ fix อาวุธนะครับเราสามารถใช้อาวุธที่หลากหลายได้เลยนะครับอันนี้เป็นอะไรพูดหรือเปล่าว้าวอืมได้พลังอะไรบางอย่างมามันคือพลังอะไร <laughs> เราจะแปลงร่างได้เหรอโว้เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดขายของตัวเกมเลยนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะครับรอเวอร์ชัน global ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมจากค่ายนี้นั่นเองนะครับนะทีนี้นะครับเขาจะให้เราสู้กับตัวบอสตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรช่วงเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับเพราะฉะนั้นตัวระบบมันสามารถสู้เองได้นะครับแล้วก็ตัวละครเราแม่งค่อนข้างโหดอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกนะดูเลือดนะครับดูอืมสามารถซูมเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับเกมนี้สามารถซูมได้เนาะฉากตอนนี้มันจะเป็นฉากมืดนะครับแล้วเวลาที่อัดโทรศัพท์ผ่านการ capture เข้าเข้าคอมหรืออะไรแบบนี้นะครับภาพมันจะมืดลงประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโดยประมาณนะครับนี่มันไม่เรียบร้อยอีกเหรอวะฟันฟันฟันนี่ครับมีการกด skill ด้านขวาล่างนี่นี่โอ้โหช็อตไฟฟ้าไปเอาง่ายๆนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับคงไม่เหมาะกับใครที่ไม่ชื่นชอบเกมมือถือสไตล์ auto เอ็ม เอ็ม โอ นะครับเพราะว่าเกมมือถือส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวนี้มันจะมี auto ทุกเกมเลยนะครับเนาะ เนี่ยแต่ผมชอบนะขนาดผมอ่านไม่ออกหรือว่าฟังเสียงไม่ค่อยแบบจะรู้เรื่องในส่วนของภาษาเกาหลีนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องอ่ะ มันทำได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องนี่น่าจะเล่นไปได้ค่อนข้างแบบไกลพอสมควรเลยนะครับกว่าจะหลุดในส่วนของเนื้อเรื่องในช่วงแรกเนาะพอหลุดจากเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับหลังๆก็จะเป็นในส่วนของ auto ตาม quest หรือทำภารกิจหาของมาอัปเกรดต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับตามสไตล์ auto เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการ preview มากกว่านะครับในส่วนของตรงนี้เนาะ ใครไม่รีบก็รอเวอร์ชัน global ได้เลยนะครับผมว่าเดี๋ยวก็มีนะในส่วนของเวอร์ชัน global แต่ว่าในเวอร์ชันที่จะลง store ไทยเนี้ยไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะครับว่าเกมมันจะมาเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ โอ้โหตัว cutscene แม่งอลังการจัดๆเลยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสักเล็กน้อยนะครับหลังจากจบในส่วนของตัวศึกในส่วนของจอมมารเมื่อกี้ที่เป็นในส่วนของเนื้อเรื่อง cutscene นั่นเองนะครับนะก็โดยรวมนะครับบรรยากาศของตัวเกมก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงแรกก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็หลังๆก็จะเป็นในส่วนของ Auto Quest เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนั่นเองนะครับนะมีดีในส่วนของทางกราฟิกนั่นเองนะผู้ชมครับตอนนี้ก็เลเวลสามนะครับคือตอน level up นี่มันแบบอลังการงานสร้างมากเลยดูดิแล้วมันก็ค้างอีกหรือเปล่าไม่รู้นะมือถือผม Snapdragon แปดแปดแปด นะท่านผู้ชมคือเล่นไปเรื่อยๆบางทีแบบโอ้โหมีการกระตุกด้วยนะ เออมี cutscene อีกแล้วนะครับกดข้ามด้านขวาบนได้เลยนะครับแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อาวุธต่างๆนะครับน่าจะใส่ในส่วนของตัวภูตลงไปได้ใช่ไหม เออน่าจะเป็นผมเรียกภูตแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันมีชื่อเรียกหรือเปล่ามันอ่านเกาหลีไม่ออกอะเนาะเนี่ย เนี่ยมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ อันนี้ Snapdragon แปดแปดแปด นะเฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ Snapdragon แปดแปดแปด แล้วแบบมันสูงแล้วนะครับแล้วแบบมันยังมีอาการกระตุกนะสำหรับเกมนี้นะครับแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีคอมพิวเตอร์นะครับแนะนำให้ไปโหลดในส่วนของตัว Emulator ของทางค่ายเกมมาดีกว่านะครับผมเห็นต่างชาติเล่นแล้วแบบโคตรลื่นเลยนะครับแล้วก็คุณภาพกราฟิกที่ได้ดูอลังการงานสร้างกว่าอันนี้แน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้ ดูดิ โอ้ เดิน quest ต่อครับ อ่ะเราเดินเข้าไปเองเลยนะครับ คือมันให้มาทำอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้เนาะ มันมาปล่อยตัวนี้เหรอไปสักการะเหรอ นี่เหรอ แล้วไปดูดพลังอะไรเข้ามา <laughs> เออ อะไรอะเนี่ย อืม คือ cutscene แบบ เขาจัดเต็มจริงๆนะครับคือเกมนี้สำหรับแฟนๆอ่า Blade and Soul จริงๆเลยนะครับที่ชื่นชอบในส่วนของ Blade and Soul ภาคแรกนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของภาคที่สองเนาะในเวอร์ชันภาษาอังกฤษยังไม่มานะครับจะมาตอนไหนก็ยังไม่ทราบนะถ้ามีคนถามอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหตีไม้สองทีแล้วก็แบบไปเลยเหรอ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะครับ มีระบบอะไรเปิดอีกนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่า เหมือนในส่วนของตัว skill เลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ อืม skill ใช้เป็นสมุดนะครับ อยากได้ skill ดีๆ ก็ต้องไปหาสมุดแบบ อ่า ดีๆมาอะไรประมาณนี้แหละ เราเดินไปอีกนิดนึง คือในคลิปนี้จะเป็นการ preview ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ลองเล่นมาก่อนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าตัวเกมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างกินสเปคมือถือเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ก็เลยแบบเป็นการ preview แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่ได้ชุดใหม่มาแล้วท่านผู้ชม อืม เดินต่อครับ แต่ผมชอบนะในส่วนของตัว cutscene นะแต่มันอ่านไม่ออกนะ คือเขาทำอลังการงานสร้างจริงๆนะครับ พวก cutscene ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ โอเค ปิดไป ปิดไป เดิน quest กันต่อเลยนะครับ อีกสักประมาณนึงเนาะ คงจะไม่เสียเวลามากนักนะ นี่มาแบบผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็กระตุกนะครับ นี่ อยู่ๆเราเข้ามาสนามประลองเลยเหรอ <laughs> อยู่ๆเราก็มาสนามประลองนะผู้ชม ไอ้ที่เปิดประตูเข้ามาเมื่อกี้ แล้วอยู่เขาเข้ามาในสนามประลองนะครับ เราต้องมาสู้กับเขาเหรอ เดี๋ยวจบฉากต่อสู้ตรงนี้ก็น่าจะจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวการ preview ต่างๆนั่นเองนะครับนะ เกมนี้มีสามเผ่าหลักๆ แล้วก็เป็นเผ่าที่ผมไม่รู้จักด้วยนะครับนะ ไม่ได้เป็นแฟนในส่วนของ Blade and Soul แต่อย่างใดนะครับ เออ มีเผ่าคล้ายๆเผ่าคนแคะด้วย แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อเผ่าอะไรนะครับ มาครับ เดี๋ยวลองมาสู้ในส่วนของสนามประลองตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ อือหือ skill ไปหน่อย โล่ใช่ไหม ฟัน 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 จ้วง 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 ไม่สามารถเปิดในส่วนของตัว auto สู้ได้ไหมเนี่ย โอเคโอ้ยโดน skill พี่เวอร์วังอลังการเกินนะครับ คือมันเป็นฉากต่อสู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คือปูเรื่องมาไงเราก็จะแพ้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ มี cutscene เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนักไม่รู้นะ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย cutscene เขาทำได้แบบค่อนข้างดีหลากหลายฉากเลยนะครับ ใครที่ชอบเกมกราฟิกสวยๆที่เป็น เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ แล้วก็ cutscene เนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจเลยนะครับนะ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการตั้งค่านิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าตั้งค่ากราฟิกยังไงอะไรยังไงนะครับ คือณตอนเนี้ยมันยังอยู่ในช่วง cutscene เนาะ เดี๋ยวเรารอตัดฉากเลยแล้วกัน ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ให้เราเปิดด้านขวาบนมานะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าเนาะ แล้วก็มาในเมนูอ่าอันนี้นะครับ อันที่สี่เนาะ อันนี้จะเป็นกราฟิกที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ทางด้านขวาเนาะ ต่ำสุดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ นี่ต่ำสุด อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง setting กันดูนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดและใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ